สวัสดีครับ ลงทุนในหุ้นต่างประเทศแล้วได้กำไรคำถามยอดฮิตเลยก็คือ แล้วเราต้องเสียภาษีที่ไทยหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะประเด็นนี้ไขทุกข้อข้องใจให้หมดไปเลย
คือมันเป็นคำถามสำคัญจริง ๆ นะครับ ที่นักลงทุนรายย่อยชาวไทยต้องเจอ โดยเฉพาะคนที่เริ่มลงทุนผ่านแพลตฟอร์มง่ายๆ อย่างแอปพลิเคชัน Dime เนี่ยพอเริ่มเห็นตัวเลขกำไรเป็นสีเขียวๆ แล้วก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ แล้วเราต้องจัดการเรื่องภาษียังไงกันแน่
วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับ ตั้งแต่กฎพื้นฐานที่ต้องรู้ก่อนเลย ไปดูวิธีคำนวณกำไรกัน เรื่องปันผลที่ซับซ้อนนิดหน่อย แล้วก็ไปดูเรื่องกลยุทธ์ระยะยาวแบบฉลาดๆ จนไปถึงทางเลือกที่ง่ายกว่านั้นก็มีเหมือนกันครับ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดที่สำคัญที่สุดก่อนเลยคำถามแรกสุดก็คือภาระภาษีเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหนกันแน่ จังหวะไหนที่เราต้องเริ่มคิดเรื่องนี้
ประเด็นหลักๆ เลยนะครับ ก็คือเราต้องแยกให้ออกก่อนระหว่างบัญชี offshore กับ onshore ครับ อย่างในแอป Dime เนี่ยจะเห็นภาพชัดเลย บัญชีลงทุนสีม่วงๆ ที่เราใช้ซื้อหุ้นนะครับ อันนั้นคือบัญชี offshore ที่อยู่อเมริกา ส่วนบัญชีสีเขียวอย่างบัญชีออมทรัพย์ของเกียรตินาคิน หรือแม้แต่บัญชี FCD ที่เป็นเงินดอลลาร์ก็ตาม พวกนี้ยังถือว่าเป็นบัญชีในประเทศหรือ onshore ครับ ลองมาดูเส้นทางการเงินตามนี้กันนะครับ จะเห็นว่าขั้นตอนที่1ถึง3เนี่ย ตั้งแต่เราฝากเงินบาท แลกเป็นดอลลาร์ โอนไปอเมริกา แล้วก็ไปซื้อๆขายๆทำกำไรอยู่ในบัญชี offshore ตรงนั้น ทั้งหมดนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในมุมของภาษีไทยเลยนะครับ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ ขั้นตอนที่ 4 ภาระภาษีจะเกิดขึ้นทันทีที่เราโอนกำไรนั้นกลับเข้ามาในบัญชี onshore ที่อยู่ในประเทศไทยครับ
ทีนี้พอเงินกลับเข้ามาในประเทศแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะคำนวณเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเนี่ยจะคำนวณยังไง มาดูวิธีปฏิบัติกันครับ ต้องบอกว่าทางกรมสรรพากรเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเปิดกว้างนะครับ ให้เราเลือกวิธีคำนวณได้ แต่ก็ต้องมีหลักการที่ชัดเจน ซึ่งโดยหลักๆ แล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 วิธีใหญ่ ๆ ที่คนนิยมใช้กันครับ ลองมาเทียบกันดูนะครับระหว่าง 2 วิธีนี้ วิธีแรกเนี่ยก็คือการจดบันทึกทุกรายการแบบเป๊ะๆเลย เหมาะกับสายเทรดบ่อยๆ หรือคนที่ทยอยถอนกำไรออกมาเรื่อยๆครับ ส่วนวิธีที่ 2 ง่ายกว่าเยอะเลยครับ คือขายหมดเลย หรือที่เรียกว่าล้างพอร์ต แล้วก็เอาเงินที่ได้ทั้งหมดมาลบกับเงินลงทุนทั้งหมด แบบนี้ก็จะเห็นกำไรที่ต้องเสียภาษีเป็นก้อนเดียวเลย เหมาะกับคนที่จะถอนเงินทั้งหมดในครั้งเดียวครับ
ตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับว่าการจดบันทึกเนี่ยสำคัญมากจริง ๆ เพราะถ้าเราไม่มีหลักฐานต้นทุนไปยืนยันกับสรรพากรเลยเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมากที่เขาจะมองว่าเงินที่เราเอาเข้ามาทั้งก้อนน่ะคือเงินได้ทั้งหมดเลย ซึ่งหมายความว่าเราต้องเสียภาษีเต็มจำนวนจากเงินก้อนนั้นครับ โอเคครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนอาจจะบอกว่าปวดหัวสุดแล้ว นั่นก็คือการจัดการกับเงินปันผล โดยเฉพาะเงินปันผลที่ถูกเอาไปลงทุนต่อ หรือที่เรียกว่า reinvest ครับ
คืออย่างนี้นะครับ เวลาเราได้เงินปันผลมาแล้วระบบมันเอาเงินก้อนนั้นไปซื้อหุ้นเพิ่มให้เราอัตโนมัติเนี่ย เงินปันผลก้อนนั้นมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันจะถูกนับเป็นต้นทุนใหม่ของเราทันที ซึ่งการที่เราต้องคอยตามบันทึกต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นทีละนิดๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันอาจจะซับซ้อนหน่อย แต่ก็จำเป็นมากๆครับ เพื่อให้การยื่นภาษีของเราถูกต้อง เอาละครับ พอเราเข้าใจเรื่องการคำนวณแล้ว คราวนี้เรามามองไปข้างหน้ากันบ้าง มาดูเรื่องของกลยุทธ์กันดีกว่า โดยเฉพาะสำหรับคนที่ลงทุนกันยาวๆนะครับ สำหรับใครที่ลงทุนยาวๆ เพื่อเก็บเงินไว้ใช้ตอนเกษียณ อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากเลยครับ คือเราไม่จำเป็นต้องขนเงินก้อนใหญ่กลับมาทีเดียวทั้งหมด แต่เราค่อยๆ ทยอยเอาออกมาใช้เป็นรายปี ปีละนิดหน่อย เช่น ปีละ 2-3 แสนบาท เพื่อให้เงินได้ของเราในแต่ละปีเนี่ยมันอยู่ในฐานภาษีที่ต่ำหรืออาจจะไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียเลยด้วยซ้ำเป็นการบริหารจัดการภาษีที่ work มากๆครับ แต่ถ้าเกิดมันมีเหตุจำเป็นจริง ๆ ล่ะ ที่ต้องเอาเงินก้อนใหญ่มาคือมากลับเข้ามาในประเทศทีเดียว จะทำยังไง ไม่ต้องห่วงครับ มันก็ยังมีอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆอยู่ จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีๆ เลยนะครับ 180 วัน นี่คือหัวใจของกลยุทธ์นี้เลย กฎหมายเขาว่าไว้อย่างนี้ครับว่าเราจะเสียภาษีจากเงินได้ต่างประเทศ ก็ต่อเมื่อในปีภาษีนั้นๆเนี่ยเราอยู่ในประเทศไทยเกิน 180 วัน ดังนั้นถ้ามีการวางแผนที่ดี เช่น ปีไหนที่เราจะต้องเอาเงินก้อนใหญ่กลับมา เราก็วางแผนเดินทางไปอยู่ต่างประเทศให้เกินครึ่งปี หรือเกิน 180 วัน แล้วค่อยโอนเงินกลับเข้ามา แบบนี้จะทำให้เงินก้อนนั้น ได้รับการยกเว้นภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยครับ มาถึงทางเลือกสุดท้ายกันแล้วครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันซับซ้อนจังเลยมีทางที่ง่ายกว่านี้ไหมคำตอบคือ มีครับ ทางเลือกนั้นเรียกว่า depository receipts หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า DR ครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนกับเราซื้อขายหุ้นตัวหนึ่งในตลาดหุ้นไทยนี่แหละครับ แต่ที่จริงแล้วเบื้องหลังมันคือหุ้นต่างประเทศทำให้เราสามารถเป็นเจ้าของหุ้นบริษัทดัง ๆ ระดับโลกได้ง่าย ๆ เลยครับ ข้อดีมันชัดเจนมากครับ คือทุกอย่างมันง่ายไปหมด เราเทรดเป็นเงินบาท ไม่ต้องวุ่นวายเรื่องแลกเงิน ไม่ต้องเสียค่าโอนไปต่างประเทศ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องการคำนวณภาษีจากเงินได้ต่างประเทศ แบบที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยครับ เห็นไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเรื่องภาษีหุ้นต่างประเทศเนี่ย หัวใจของมันไม่ใช่เรื่องความน่ากลัวเลยนะครับ แต่มันคือเรื่องของการเตรียมตัว การวางแผน แล้วก็การมีความรู้ที่ถูกต้องมากกว่า ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดชัดเจนขึ้นแล้วคำถามที่น่าจะลองกลับไปคิดต่อก็คือ แล้ว step แรกที่เราจะเริ่มลงมือทำเพื่อวางแผนภาษีการลงทุนของเราเองเนี่ยคืออะไร หวังว่าการอธิบายในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ